สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตทำแบบเสนอของแบบลงทุน สิบห้าทับแปด ให้เธอดูนะ ข้อมูลของเราก็คือนางสาวภักษรนะครับริสุนทรนะครับ เพศหญิงนะครับ อายุก็คือ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ก็ตรงนี้ผมสมมุติว่าเรามีรายได้ทั้งปีที่ ห้า ล้านนะครับ แล้วก็ผมจะเสนอแบบประกันนะครับ ก็คือแบบ ห้าทับแปด นะครับ โปรเซฟวิ่ง สิบห้าทับแปด ชนิดไม่มีปันผลนะครับ นี่ผมเสนอจำนวนทุนประกันไปที่ หนึ่ง ล้านบาทนะ เบี้ยประกันหลักที่ต้องชำระก็คือ เก้าแสน บาท IRR ตรงนี้บอกว่าอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูนะครับว่าสามารถลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้ก็คือ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทแรกเนี่ยลดเต็มที่เลยนะครับ จากเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปสมมติจ่าย หนึ่ง ล้านหัก ลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งแสน บาทนะครับ ไปที่เบี้ยสุทธินะครับ เราไปดูเบี้ยสุทธิ เบี้ยสุทธิที่จะจ่ายก็คือจ่ายแค่ เก้าแสน บาทนะครับ เรามาดูแบบข้อเสนอนะครับ สมมติผมทำแบบข้อเสนอไว้เรียบร้อยแล้ว แบบเสนอนะครับ ออกมาแล้วนะ ก็ส่งนะ ปีแรกถึงปีที่แปด ปีละ เก้าแสน บาทนะครับ แล้วก็จะมีเงินคืนระหว่างสัญญานะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาท แล้วก็จะคืนทุกปี ทุกปี ทุกปี ทุกปีนะฮะ รวมที่คืนนะครับ รวมที่คืนทั้งหมดเราเอา ห้าหมื่น คูณ สิบห้า ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะ เฉพาะเงินคืนระหว่างสัญญานะครับ แต่รวมๆกันแล้วเนี่ยจะคืนทั้งหมด เก้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ จำนวนที่เราส่งก็คือหมื่นเอ้ย เจ็ดล้านสองแสนบาทนะครับ ได้คืนมา เก้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ มีส่วนต่างอยู่ที่ สองล้านห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้คือที่ได้เพิ่มมานะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นแบบออมทรัพย์ แต่กำลังจะบอกว่าเราส่งแค่ เก้าแสน นะ แต่ถ้าเหตุมีเหตุอะไรนะ ในช่วงที่เรามีสัญญาอยู่ในปีแรกก็จะคืนมาให้ หนึ่งล้าน ก็จะคืนมาให้ หนึ่งล้าน หรือก็คือเบี้ย เบี้ย หนึ่งล้านลดไป หนึ่งแสน ก็ส่งแค่ เก้าแสน เก้าแสน ก็มีเงินคืน ห้าหมื่น นะครับ เรามาดูนะฮะ เรามาดู IRR สมมติผมอยากให้ดู IRR IRR เงินคืนนะครับ ดูเงินคืนเมื่อกี้ เงินคืนปีละ ห้าหมื่น ใส่เงินคืน ห้าหมื่น ทุกปี ปีที่ ปีที่สิบห้า ไม่ใช่ ห้าหมื่น ปีที่สิบห้า ได้คืนมา แปดล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท แปดล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ให้เรามาดูนะครับ ทุนประกันอยู่ที่ หนึ่ง ล้าน เบี้ยประกันนะครับ อยู่ที่ เก้า เก้าแสน ระยะเวลาประกัน สิบห้า ปี ระยะเวลาผ่อนชำระเบี้ยก็คือ แปด ปีนะครับ สมมติ สมมติจิ๊บมีรายได้เยอะ ฐานภาษีอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ IRR ของจิ๊บนี่จะอยู่ที่ หกจุดสี่ห้าสอง นะครับ จะเท่ากับอัตราดอกเบี้ยธนาคารอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าหนึ่งเก้า นะฮะ ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้นะเราจะมี สอง เด้ง ก็คือเด้งแรกก็คือได้ส่วนลดแล้วก็มี IRR คืน สมมติว่าเอา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกนะครับ เราได้ IRR สอง จุดสามหนึ่งเก้า แต่บังเอิญนะเราเสียภาษีที่ฐาน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ อาร์ ของเราจะเพิ่มขึ้นเป็น หกจุดสี่ห้าสอง ทันที อันนี้ให้ดูไว้นะครับ อันนี้ผมมาคิดอีกแบบนะสมมติจิ๊บส่งวันที่หนึ่งวันที่สิบห้า สามทับสองศูนย์หนึ่งเจ็ดส่งเป็นประจำเราส่งก็คือลบลบเก้า เก้าแสนบาทอันนี้ปีต่อไปก็ส่งวันที่สิบห้ามันส่งไปเรื่อยๆสิบห้าเดือนสามปีหนึ่งแปดไปเรื่อยๆจนถึงวันที่สิบห้าเดือนสามปีสองพันสามสิบเอ็ดอันนี้เราก็จะส่งลบเก้าแสนบาทจำนวนแปดปีแปดปีอยากรู้แปดปีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนนี้ผมยังไม่คิดเรื่องอัตราลดหย่อนภาษีนะผมเอาออกก่อนส่วนเงินคืนนะ cash out คืนได้คืนห้าหมื่นห้าหมื่นปุ๊บส่วนปีสุดท้ายจะได้คืนทั้งหมดแปดล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทแปดล้านห้าแสนห้าหมื่นแปดล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับเพราะฉะนั้นนะ ไอ อาร์ ตรงนี้จะได้ สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าคิดยังไงนะฮะ สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเท่ากับ x ไอ อาร์ อาร์ วงเล็บเท่ากับวันที่นะครับวงเล็บปิดก็จะเท่ากับ สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับ ไอ อาร์ อาร์ นะครับนี้เรามาดูเงินคืนนะสมมติลดหย่อนภาษีนะลดหย่อนภาษีก็คือ เท่ากับ หนึ่งแสนนะตลอดแปดปีนะครับ หนึ่งแสนตลอดแปดปีนะฮะเราก็จะเท่ากับ หนึ่งแสน คูณ สามสิบห้า นะครับเราได้สามสิบห้าตลอดนะ เหมือนกันครับ เราก็จะได้มาอีก สามหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้ net cash flow ก็จะเท่ากับ ไปนะครับ เก้าแสน บาท บวก เงินคืน ห้าหมื่น บวกภาษีที่ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะฮะ เราลากยาวปุ๊บ นะครับ นี่ฮะ เราจะได้ ไอ อาร์ อยู่ที่ สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเป็นแบบ ที่ค่อนข้างละเอียด เพราะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่า จิ๊บ จะให้ได้ประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีนะครับเรามาดูนะครับตอนนี้ เก้าจุดเจ็ด นะเรามาดู เก้าจุดเจ็ด เราลองเปลี่ยนแบบนะฮะ เป็นแบบ แบบประกันนะครับ ที่มีทุน หนึ่งแสน บาทเหมือนกันนะครับ เอาเอาจากล้านหนึ่งให้เหลือแสนหนึ่งแล้วกันแต่เนื่องจากเขาลดนะ เอาเอาหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ็ดบาทนะครับ เราลองดูนะเบี้ยก็จะเท่ากับหนึ่งหนึ่งล้านบาทพอดีเอ้ยหนึ่งแสนบาทพอดีนะครับ ไอ อาร์ อยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ เรามาดูนะเราดูมาดูพิมพ์ข้อเสนอดูพิมพ์ข้อเสนอกันนะครับ ถ้าเราส่งเบี้ย นะครับ หนึ่งแสน บาทเนี่ยเราจะได้ทุนประกันที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ นะครับเรามาดูนะครับเราจะได้ผลต่างนะเรามาดูสุดท้ายเราได้ผลต่าง ของสัญญาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับอันนี้คือส่วนต่างนะเรามาเทียบกับ ทุนประกันเมื่อกี้นะครับทุนประกันเมื่อกี้ เราจะมีส่วนต่างอยู่ที่ สองล้านห้าหมื่น บาทมันก็จะต่างกันนะแต่นี้ว่าเรา มาดูที่ว่าถ้าเกิดว่าเรา ส่งแค่ หนึ่งแสน เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะส่งแค่ หนึ่งแสน นะครับตอนนี้ถ้าเป็นลบ หนึ่งแสน บาทปีนะลบ หนึ่งแสน บาทแล้วก็ ในส่วนของ หนึ่งแสน เนี่ยมันจะคืนแค่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก บาท หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก บาทตลอดนะครับสิบสี่ปีนะครับส่วนปีที่สิบห้าก็จะได้คืนทั้งหมด เก้าแสนห้าหมื่น บาท เก้าแสน เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับส่วนที่จะเอามาลดหย่อนภาษีนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งแสน บาทเหมือนกันเราจะได้ ไอ อาร์ อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเราดูตามนี้ผลประโยชน์ในส่วนของ ไอ อาร์ เราจะเห็นว่าตรงนี้จะเยอะกว่าถ้าเราทำทุนประกันหนึ่งล้านแล้วก็จ่ายเบี้ย เก้าแสน นะฮะ แต่เราเอามาหักลดหย่อนในส่วนของภาษีเงินได้ส่วนบุคคลเนี่ยแค่ หนึ่งแสน บาทนะครับเราก็จะได้แค่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเมื่อกี้นะครับ ไอ อาร์ สองจุดเก้า แต่ถ้าเราทำทุน หนึ่งแสน บาทเนี่ยเราจะได้ผลประโยชน์ทาง ไอ อาร์ อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะเยอะนะฐานภาษีเราหักเต็มที่เลยนะสมมติเรามีรายได้ห้าล้านนะเราจะจ่ายภาษีก็คืออ่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น ฐานภาษีใหม่นะถ้าไม่เกินห้าล้านเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติผมใส่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ได้ไม่เกินห้าล้านก็ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ อาร์ ก็อยู่ที่ หกจุดสามสอง เพราะนั้นถ้าคนที่เงินเดือนเยอะๆฐานเงินเดือนเยอะๆแล้วก็ฐานรายได้เยอะๆเขาจะได้ return จาก ไอ อาร์ ค่อนข้างเยอะมากเมื่อเอาไปลดหย่อนภาษีนะครับก็แนะนำนะฮะถ้ารายได้เยอะๆจริงเนี่ย เราสามารถทำประกันแบบบำนาญ ซึ่งจะลดเพิ่มได้อีก สองแสน บาทนะครับซึ่งก็สามารถทำได้อันนี้ผมเซฟไว้นั้นก็ให้พิจารณานิดนึงนะครับเพราะว่าการลดหย่อนนี้สามารถลดหย่อนได้อีก สองแสน